สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศแดดลมลมตกพี่น้องตะเวนเฮาก็ค่ำค่อยลงมาแล้ว บรรยากาศ ดีแล้ว บ่แดดแล้วยายทิพย์ก็สิมาถอนหญ้าเล่นบาดนี้พี่น้อง อันยายทิพย์ก็บ่ค่อยมีเวลาว่าง เฮ็ดแต่งาน หญ้ารกขึ้นเต็มอยู่ยายทิพย์บ่มีเวลามาเฮ็ดหลายพุ่น มื้อเช้านี้ยายทิพย์ก็ถาง ถางเลาะนี่พี่น้อง เนี่ย ถางออกแล้วก็เลยเริ่มเปลี่ยนเนี่ยแล้ว บาดนี้ยายทิพย์ก็สิถางหมองนี้ไปนี่ แล้วยามใดก็ย่าหัวมันพี่น้องเฮ็ดมือละนิดละหน่อยเอา เฮ็ดพอได้ มันบ่หกคักไก่เฮียนซื่อๆดอกมันงูเหี่ยวเขี้ยวกับปอมมันหลาย ถางออกจักหน่อยเพราะมันบ่หกคัก ไอ้พี่น้องพุ่น อีกี่ก็นอนถ่าอยู่พุ่น เตรียมลุยพี่น้องสวัสดีจ้า บรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องอากาศเย็นไอ ไอแดดบดแล้วพี่น้อง อากาศกำลังดี มื้อเช้ายายทิพย์ก็ถอนได้น้อยนึง มันร้อนคักยายทิพย์ก็เลยเศร้า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเจ้าของหัวตะเลิกงานมากกับบ่ได้พักผ่อน ก็เลยถางได้น้อยเดียว แล้วยายทิพย์ก็สิมาถางต่อเล่นไปเรื่อยๆพี่น้องกี้ไปไหมกี้ หญ้านี่มันอยากถางยากพี่น้องเลย เขาเอิ้นหญ้าอีหยังดอก ยายทิพย์ก็รู้จักชื่อมัน นี่แม่พี่น้อง เขาเอิ้นหญ้าอีหยังนี่เป็นเครือยาว งามไว้คือหยังนี่ พูดอ่ะ เขาเอิ้นหญ้าอีหยังอู้ยายทิพย์ก็บ่รู้จักชื่อมัน คันหน้าฝนจั่งซี้ล่ะลำบากพี่น้องหญ้ามันขึ้นไว นี่เห็นบ่ เขาเจ้าคือบ่มาเกี่ยวไปให้งัวให้ควายเนี่ยบุ ถ้าเก่าคนมาเกี่ยวหญ้าหลายหลาย หน้าฝนแล้วหญ้าหม้องใดก็งามเขาเจ้าก็ ไปหาเกี่ยวหม้องอื่น บักจกกับพ่อเขา พี่น้องบ่บักจกยายทิพย์ บักจกกับพ่อเขา คนก็บ่ค่อยมีแห้งพร้อมละ บ่ค่อยได้พักผ่อน ทางมือละเล็กละหน่อยเอาเนาะพี่น้องนะ ยาหัวมันแล้วยามใดก็ยาหัวมัน ว่าแต่มันบ่หกคัก มีเครื่องตัดหญ้าคือเขาคือสิดีนะพี่น้อง มีเครื่องตัดหญ้ามาตัดตึ๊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 ดข้าวเดียวก็แล้ว หญ้ามันหญ้ามันรู้พี่น้อง มันล่ามไปทั่วทีบทั่วแดนไหม หญ้าอีหยังบุ ยายทิพย์ก็บ่ค่อยรู้จักชื่อดอกหญ้าอีหยังเนี่ยบุ เฮ็ดยามนี่มันจังบ่ฮ้อนแดดพี่น้อง เฮ็ดยามมื้อเช้าก็เฮ็ดได้คราวเดียวแดดออกมาก็ฮ้อนแดด เอาไว้ ยายทิพย์เคยปลูกผักแล้วเด้พี่น้องนี่ ปลูกแล้วมันบ่งามแหม ยายทิพย์ปลูกบักตัวปลูกบักอื้อปลูกบักแตง ปลูกบักพริกบักเขือ ปลูกแล้วมันก็บ่งามยายทิพย์ก็เลยหมดกำลังใจ ยายทิพย์ก็เลยเศร้าปลูก เมื่อยเนาะ เฮาเฮ็ดเมื่อยแต่ว่า มันบ่งามให้เฮามันบ่ขึ้น ยายทิพย์ก็เลยเมื่อยก็เลย เศร้าปลูกคั่นดิพี่น้อง เฮ็ดเมียซื่อๆบ่ได้กินน่ะนะ เบิ่งดูมันนั่นหญ้ามันนั่น คุ้มใบ ผักอีตูยายทิพย์ พุ่นน่ะ ผักอีตูยายทิพย์งามงามพุ่น พุ่นน่ะ อยู่ในป่า หญ้าคุ้มหมด พุ่นน่ะ อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้ก็งาม หางบ่ได้ค่อยได้แกงเพีย ยายทิพย์ก็สิลองเบิ่งอีกจักตั้งหนึ่งเสียหญ้าแล้วยายทิพย์ก็สิลองเอาหยังน้อมาปลูก ปลูกเบิ่งอีกจักตั้งกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด ไล่ตาเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ยายทิพย์ก็ขยับดูโพด เสียออกแล้วก็บ่ฮกพี่น้องเอ้ยก็พออยู่ มันมีแต่ป่าโพดยายทิพย์ก็ย้านงู เชื้อมือละนิดละหน่อยเอา ใครก็อยู่ซื่อๆ เดี๋ยวมันก็สิเปลี่ยนไปเองเนาะพี่น้อง คุณไหมเคี่ยหญ้าไหม นี่จะเคี่ยหญ้าเงา คุณเคี่ยหญ้า เลี้ยงก็เลี้ยงบ่ได้ดอกอ้วนปลูกก็ปลูกบ่ได้ดอกผัก ไก่มันกินหมดพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ดื้อหมาก็ดื้อ คันสิปลูกอีหลีนี่มันต้องหาแนวมาอ้อมรั้วดีๆ หาแนวมาอ้อมรั้วดีๆมันจั่งสิได้กิน บ่ซั้นก็บ่ได้กินดอก ไก่หลาย จ้าสำหรับคลิปนี้ ยายทิพย์ก็ขอขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายทิพย์ด้วยเด้อจ้าเพราะยายทิพย์ได้ผ่าน อัน พัน sub แน่ เพราะได้ที่ยายทิพย์ได้สร้างรายได้เลยแน่ยายทิพย์ก็แฮง บ่มีผู้ซอยพี่น้องโตคนเดียวเลี้ยงลูก สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า